สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและท่านสมาชิกชมรมคนชอบฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะ สำหรับหัวข้อที่เราจะมาทำการพูดคุยกันภายในคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลย เราจะมาหาความหมายเกี่ยวกับสีสายฟ้าของ Speedster ในจักรวาล DC กันว่าทำไมพวกเขาต้องมีหลายสีและแต่ละสีมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ ซึ่งหลังจากที่ทุกคนได้เห็นตัวอย่างของหนังเดี่ยว The Flash ทั้ง 2 ตัวที่ได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็น่าจะเกิดข้อสงสัยกันว่าทำไมแบรี่ของจักรวาลหลักและแบรี่ของ Flashpoint ถึงมีสายฟ้าคนละสี แน่นอนครับว่าสิ่งนี้มันน่าจะย่อมมีอะไรบางอย่างที่มากกว่าการแค่เอาไว้ใช้สำหรับการแยกตัวละครเป็นแน่ มั้ง ดังนั้นแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเราก็ไปเข้าสู่เนื้อหาภายในคลิปกันเลยดีกว่า และก่อนที่เราจะไปหาความหมายของสายฟ้าแต่ละสีในจักรวาล DC กัน ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่าคอนเซปต์ที่ Speedster หรือพวก The Flash เวลาวิ่งแล้วมันจะต้องมีสายฟ้าตามมาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เพราะว่าในแอนิเมชันบางเรื่องพวก Speedster เวลาวิ่งพวกเขาก็ไม่ได้มีสายฟ้าโผล่ออกมา เช่นเดียวกับ comic ในยุคดั้งเดิมในสมัยที่แบรี่เพิ่งมารับตำแหน่งเป็น The Flash ต่อจากเจแกริกได้ไม่นาน ในยุคนั้นเวลาที่ Speedster ทำการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมันก็ไม่ได้มีสายฟ้าเกิดขึ้นมา มีเพียงแค่ภาพติดตาที่พวกเราก็จะเห็นว่ามันเหมือนมีอะไรวิ่งผ่านไป มันก็เลยทำให้ผมเกิดคำถามขึ้นมาในใจนะครับว่าเอาเฮ้ย ในเมื่อพวก Speedster ไม่ได้วิ่งแล้วมีสายฟ้าโผล่มาตั้งแต่แรก แล้วคอนเซปต์เกี่ยวกับการที่พวก Speedster วิ่งแล้วมีสายฟ้าโผล่มาเริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหนกันล่ะ โดยคำตอบเลยก็คือหลังจากเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth ที่ DC ได้ทำการจัดระเบียบโครงสร้างจักรวาลของพวกเขา พร้อมกับเป็นการลองคอนเซปต์อะไรใหม่ๆให้กับเหล่าบรรดาตัวละครภายในค่าย ซึ่งในยุคนี้ Wally West ก็จะเข้ามาสืบทอดตำแหน่ง The Flash เป็นคนที่ 3 ต่อจากแบร์รี่ที่ได้หายไปจากเหตุการณ์ Crisis โดยในช่วงแรกที่สายฟ้าปรากฏขึ้นมา มันก็จะออกมาในรูปแบบของภาพติดตาที่เกิดขึ้นมาจากลายสายฟ้าบนชุดของ Wally คือสายฟ้าที่พวกเราได้เห็นกันในช่วงนี้มันจะไม่ใช่สายฟ้าจริงๆ มันจะเป็นเพียงแค่ภาพติดตาที่เกิดขึ้นมาจากลายชุดเท่านั้น ดังนั้นสายฟ้าจึงจะปรากฏออกมาเพียงแค่เฉพาะในตอนที่ Wally ทำการสวมเครื่องแบบ The Flash เท่านั้นและเจ้าคอนเซปต์สายฟ้าที่เกิดขึ้นมาจากภาพติดตาบนลายของชุดนะครับ มันก็ไม่ได้ถูกใช้เพียงแค่กับวอลลี่เท่านั้น เพราะว่าเจ้าคอนเซปต์นี้มันก็ได้ถูกใช้กับบาร์ตอเลนด้วยเช่นกัน จนกระทั่งมาถึงในเหตุการณ์ The Flash Volume 2 เล่มที่ 95 ในเหตุการณ์ที่วอลลี่ได้วิ่งเข้าสู่ Speed Force ในตอนนั้นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยในจักรวาล comic ที่สายฟ้าก็ได้ปรากฏขึ้นมาห่อหุ้มร่างกายของ Speedster โดยที่มันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพติดตาที่เกิดขึ้นมาจากลายของชุดเหมือนเมื่อก่อนโดยสายฟ้านี้ก็คือรูปแบบพลังงานที่เกิดขึ้นมาจากการที่ Speedster ทำการเชื่อมต่อกับ Speed Force โดยตรง และทำให้ในทุกครั้งที่วอลลี่ทำการเชื่อมต่อกับ Speed Force ในหัวเล่มนี้มันก็มักจะมีสายฟ้าปรากฏขึ้นมาห่อหุ้มร่างกายเขาอยู่เสมอ ทำให้ในช่วงของ The Flash Volume 2 สายฟ้าจึงถูกตีความเอาไว้ว่า มันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงการเชื่อมต่อระหว่าง Speedster และ Speed Force นั่นเอง อย่างไรก็ตามคอนเซปต์ที่ว่าสายฟ้ามันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงการเชื่อมต่อกับ Speed Force ก็ดูเหมือนว่ามันยังไม่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย เพราะนอกจากในหัวเล่มของ The Flash Volume 2 แล้ว ใน comic หัวเล่มอื่นๆที่ไม่ใช่หัวเล่มเดี่ยวของ The Flash ในหลายอีเวนต์พวกเราก็จะเห็นนะว่าบางครั้ง The Flash ก็จะมีสายฟ้าเวลาวิ่ง แต่บางครั้งก็จะมีเพียงแค่ภาพติดตา แถมสายฟ้าที่มันได้ปรากฏขึ้นมา มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นสายฟ้าที่จริงเสมอไป มันอาจจะเป็นเพียงแค่ลายของชุดด้วยซ้ำสิ่งนี้มันก็เลยนำมาสู่ข้อถกเถียงกันในยุคหนึ่งว่าสรุปแล้วสายฟ้าของพวก speedster มันมีความหมายและมีประโยชน์อะไรจริงๆใช่ไหม หรือมันเป็นเพียงแค่คอนเซปต์ที่ทำเอาไว้ให้ตัวละครดูเท่เฉยๆ
I'll deal with you later. Stay put. I'll be back in a flash.
<laughs> Back in a flash. Wow. Does he say that often?
Too often.
จนกระทั่งหลังจากเหตุการณ์ Flashpoint และการ reboot จักรวาลในยุค New 52 หัวเล่มเดี่ยวของ The Flash ในยุคนี้ก็ดูเหมือนว่าจะหันกลับมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับคอนเซปต์ของสายฟ้า ที่มันก็ไม่ได้มีเอาไว้เพียงแค่โชว์เท่ โดยหนึ่งในผู้รับผิดชอบหัวเล่มของ The Flash ในยุคนี้อย่างคุณเบรดบูธก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเกี่ยวกับความหมายของสายฟ้า speedster ว่าเพราะอะไรทำไมสายฟ้าของ speedster ในยุค New 52 ถึงมีสีที่แตกต่างกันออกไป โดยคุณเบรดก็ได้ให้คำนิยามสั้นๆเอาไว้ว่าสีของสายฟ้ามันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงความเร็ว และการเชื่อมต่อกับ Speed Force ของ speedster แต่ละคนว่ามีความเข้มข้นถึงขนาดไหนกัน ซึ่งเป็นการอ้างอิงมาจากทฤษฎีที่มีชื่อว่า Blue Shift แนวคิดที่มีความเกี่ยวข้องกับสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า โดยมันจะมีเนื้อหาประมาณว่ายิ่งวัตถุเคลื่อนที่เร็วมากเท่าไหร่ สีของวัตถุดังกล่าวที่มนุษย์มองเห็นมันก็จะจางลงไปเรื่อยๆ จนถึงในจุดที่สายตาของคนเราก็จะไม่สามารถมองเห็นสีของวัตถุดังกล่าวได้ ตามความเข้าใจของผมเลยก็คือยิ่งวัตถุเคลื่อนที่เข้าใกล้กับความเร็วแสงมากเท่าไหร่ สีของวัตถุนั้นๆมันก็จะยิ่งจางไปเรื่อยๆ จนคนส่วนใหญ่ก็อาจจะมองเห็นมันเป็นสีขาว และเมื่อเรานำเอาข้อมูลเกี่ยวกับทฤษฎี Blue Shift มาผนวกเข้ากับสีสายฟ้าของ speedster คนหลักๆในจักรวาล New 52 นิยามของสายฟ้าก็คือสิ่งที่บ่งบอกถึงความเร็วของ speedster ที่เชื่อมต่อกับ Speed Force ยิ่งสีสายฟ้าของ speedster คนไหนมีความใกล้เคียงกับสีขาวมากเท่าไหร่ มันก็หมายความว่าความเร็วของ speedster คนนั้นๆก็ใกล้เคียงกับความเร็วแสงมากเท่านั้น มันก็เลยทำให้สีสายฟ้าจากช้าสุดไปเร็วสุดมันก็จะสามารถเรียงออกมาได้ประมาณนี้เลย นั่นก็คือ speedster ที่มีสายฟ้าอยู่ในช่วงระหว่างสีแดงไปจนถึงสีส้ม อย่าง Wally West 2 ก็จะเป็น speedster น้องใหม่ที่มีความเร็วช้าสุดเนื่องจากที่ว่าเขาอาจจะเพิ่งเชื่อมต่อกับ Speed Force มาได้ไม่นาน มันก็เลยทำให้ความเร็วของเขายังมีไม่มากเท่ากับรุ่นพี่ อ๋อใช่แล้วก็เผื่อใครตามไม่ทันในยุคหลังจาก New 52 เป็นต้นไปจักรวาลหลักของ DC จะมี Wally West ด้วยกันทั้งหมด 2 คน คนที่มีสายฟ้าเป็นสีแดงเลยก็คือ Wally West 2 หรือก็คือ Wally West ผิวดำที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาหลังจากการ reboot ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็น Original Wally West ที่หลายคนก็น่าจะรู้จักกัน แต่เพราะว่าเขาถูกไอ้เจ้าโล้นฟ้ากางเกงในตัวหนึ่งจับขังเอาไว้ มันก็เลยทำให้เขาหายไปในช่วงการเริ่มต้นของยุค New 52 จนกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ภายในยุคนี้ก็มีตัวละครที่ใช้ชื่อว่า Wally West ถึง 2 คน
คือเรื่องมันซับซ้อน
ต่อมาเลยก็คือสายฟ้าสีเหลืองคือ speedster ที่มีการเชื่อมต่อกับ Speed Force มาได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง และเป็นระดับมาตรฐานที่ speedster ส่วนใหญ่สามารถเพิ่มศักยภาพของตัวเองมาจนถึงระดับนี้ได้ และด้วยความที่มันเป็นค่ามาตรฐานมันก็เลยทำให้ speedster มากกว่า 70% ของจักรวาล DC ก็จะมีความเร็วอยู่ในระดับนี้กัน ถัดมาก็จะเป็น speedster ที่มีสายฟ้าอยู่ในระหว่างสีน้ำเงิน สีฟ้าไปจนถึงสีคราม พวกเขาเหล่านี้จะเป็น speedster ที่เข้าใกล้กับจุดสูงสุดของผู้ใช้พลังความเร็ว ด้วยศักยภาพที่สามารถเชื่อมต่อกับพลังของ Speed Force ที่มากกว่าคนอื่นๆ ส่งผลให้ความเร็วของพวกเขาก็สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของ speedster ทั่วไปได้ โดยการปลดล็อกสายฟ้าในโทนสีนี้นะครับมันก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่เท่าที่ได้รับการเปิดเผยมาในจักรวาล comic ก็จะมีอยู่เพียงแค่ 2 ตัวละครที่สามารถเข้าถึงสายฟ้าสีนี้ได้ โดยคนแรกเลยก็คือวอลลี่เวสที่ถูกไอ้เจ้าโล้นฟ้ากางเกงในตัวเดียวจับขังเอาไว้ใน Speed Force เป็นระยะเวลาหลายปีทำให้วอลลี่ก็ได้มีโอกาสดูดซับพลังความเร็วบริสุทธิ์ของ Speed Force โดยตรง และกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้สายฟ้าของวอลลี่ก็เปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีน้ำเงิน หรือไม่บางอีเวนต์ก็จะเป็นสีฟ้าสว่าง ส่วนอีกหนึ่งตัวละครที่ก็ไม่จำเป็นต้องถูกจับขังเอาไว้โดยโลนฟ้า แต่ก็สามารถก้าวข้ามจนทำให้ความเร็วของเขามาอยู่ในระดับของสายฟ้าสีน้ำเงิน หรือไม่ก็สีฟ้าสว่างได้เลยก็คือ Future Flash Barry จากเส้นเวลาอนาคต ที่ทำการบ่มเพาะพลังความเร็วของเขาอย่างสม่ำเสมอเป็นระยะเวลาหลายปีจะทำให้เขาสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองทำให้สายฟ้าจากสีเหลืองเปลี่ยนกลายเป็นสีฟ้าสว่างได้ และสีสุดท้ายเลยก็คือสายฟ้าสีขาว ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของความเร็วที่ speedster คนหนึ่งจะสามารถไปถึงได้ และอาจจะนับได้ว่ามันคือความเร็วสูงสุดเท่าที่ speedster คนหนึ่งจะสามารถดึงออกมาใช้จาก Speed Force โดยในยุคของ New 52 และ DC Rebirth ตัวละครที่สามารถเข้าถึงความเร็วในระดับนี้เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆได้เลยก็คือ Wally West ในช่วงที่เขาเพิ่งออกมาจาก Speed Force ได้หมาดๆสายฟ้าของเขามันก็มีความใกล้เคียงกับสีขาวบริสุทธิ์แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ขาวโจ๊ะนะครับแต่ว่ามันก็ใกล้เคียง ส่วนอีกคนหนึ่งเลยก็คือ Godspeed ในช่วงที่เขาบดอวยมากๆ และไปขโมยความเร็วของ speedster คนอื่นๆมา สายฟ้าของเขามันก็มีการเปลี่ยนโทนจากสีเหลืองเหมือนกับแบรี่ไปในโทนสีเหลืองสว่างที่ใกล้เคียงกับสีขาวมากขึ้น แต่หลังจากที่หมดโปรเจ้าตัวก็ไม่เคยสามารถเข้าถึงความเร็วในระดับนี้ได้อีกเลย กลายเป็นกระสอบทรายในคราบตัวละครเคยเทพ แนวคิดที่สายฟ้าคือสิ่งที่บ่งบอกถึงความเร็วและความเข้มข้นในการเชื่อมต่อกับ Speed Force ของ speedster แต่ละคน ก็น่าจะถูกแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนที่สุดในกรณีของแบร์รี่อเลนในยุคของ New 52 ที่ในช่วงต้น comic ในยุคนี้นะครับหลังจากที่เขาเพิ่งได้พลังความเร็วมาได้ไม่นาน ด้วยความที่แบร์รี่เพิ่งเชื่อมต่อกับ Speed Force เป็นครั้งแรก และยังคงมีอะไรที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้พลังนี้อีกมากมายแบร์รี่ในช่วงแรกของ comic ในยุค New 52 จึงมีสายฟ้าแสดงออกมาในรูปแบบของสีแดง ซึ่งบ่งบอกถึงความเร็วและความเข้มข้นในการเชื่อมต่อกับ Speed Force ที่ยังคงเบาบางอยู่ แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปเมื่อเขาคุ้นชินกับพลังและเชื่อมต่อกับ Speed Force เป็นระยะเวลานานมากขึ้น สายฟ้าของแบร์รี่มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนโทนสีของตัวเองมาเรื่อยๆ จากสีแดงมาส้มและมาเหลืองในที่สุด ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงพัฒนาการด้านความเร็วของตัวเขาที่เพิ่มขึ้นมา และในเส้นเวลาอนาคตของ Future Flash ที่แบร์รี่ได้กลายเป็น anti-hero เนื่องจากการสูญเสียคนใกล้ตัวไป เราจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าสีสายฟ้าของแบร์รี่ในเส้นเวลานี้ค่อนข้างจะออกมาในโทนสีฟ้าสว่าง เพราะเมื่อเทียบกับปัจจุบันแล้วแน่นอนว่าแบร์รี่ในอนาคตก็ย่อมที่จะมีประสบการณ์และเชื่อมต่อกับ Speed Force ที่นานกว่าแบร์รี่ในปัจจุบันอยู่หลายปี มันก็เลยไม่แปลกที่ทำให้เขาสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง จนเปลี่ยนสายฟ้าให้กลายเป็นสีที่มีความใกล้เคียงกับสีขาวได้มากกว่าเส้นเวลาอื่นๆ ดังนั้นแล้วก่อนที่เราจะไปหัวข้อต่อไป ผมก็ขอสรุปเลยนะครับว่า สายฟ้าสีแดงคือช้าสุด สีเหลืองคือปานกลางค่ามาตรฐาน สีฟ้าหรือน้ำเงินคือสีที่ใกล้เคียงกับความเร็วสูงสุด และสีขาวคือเร็วโคตร
The funnel draws him upward, and we move him out of the city. Piece of cake.
You getting any of this?
Every fifth word, maybe. Flash! Yo, Flash! Sorry, got sidetracked.
แน่นอนว่าเมื่อฟังมาถึงจุดนี้หลายคนก็อาจจะเกิดข้อสงสัยกันว่า เอาเฮ้ย งั้นแบบนี้มันก็แสดงว่า Reverse Flash ที่มีสายฟ้าเป็นสีแดงมันก็ต้องช้ากว่า The Flash นะสิคำตอบเลยคือไม่ เนื่องจากข้อมูลที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้มันคือเนื้อหาในส่วนที่ผู้เขียนนะครับหรือผู้รับผิดชอบหัวเล่ม The Flash เขาได้เปิดเผยออกมาเป็นสิ่งที่ใช้นิยาม Speedster ที่ทำการเชื่อมต่อกับ Speed Force แต่หลายคนก็อาจจะลืมไปว่าถึงแม้ว่าจะเป็น Speedster แต่ Reverse Flash Eobard Thawne มันดันเป็น Speedster ที่ไม่ได้รับพลังมาจาก Speed Force ด้านบวก แต่สิ่งที่มอบพลังให้กับมันเลยก็คือสิ่งที่อยู่ด้านตรงข้ามอย่าง Negative Speed Force และเมื่อขึ้นชื่อว่า Negative เป็นด้านตรงข้ามเป็นสิ่งที่ Reverse ดังนั้นแล้วกฎเกณฑ์ที่ใช้อ้างอิงเกี่ยวกับ Negative Speed Force มันก็มีความเป็นไปได้สูงเลยว่ามันจะเป็นสิ่งที่อยู่ทางด้านตรงกันข้ามกับ Speed Force แบบปกติ หากว่า Speedster ที่มีสายฟ้าสีแดงคือ Speedster ที่มีความเร็วช้าสุดที่ได้รับพลังมาจาก Speed Force ในอีกด้านหนึ่งทางฝั่งของ Negative Speed Force สายฟ้าสีแดงมันก็อาจจะหมายถึงสายฟ้าที่มีความเร็วสูงสุดก็ได้ ไม่เช่นนั้นหากว่า Reverse Flash มันช้ากว่า The Flash นะครับ มันก็คงจะไม่สามารถมากลายเป็นคู่ปรับตลอดกาลของเขาได้แน่ๆ ถ้าเราไม่นับรวมในเรื่องของความโรคจิตของมันนะ โดยนอกจากสีแดงแล้วทางฝั่งของ Negative Speed Force มันก็ยังได้มีการปรากฏของสายฟ้าในรูปแบบอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเลยก็คือในช่วงต้นของ New 52 Reverse Flash ที่ได้รับพลังมาจาก Negative Speed Force จะปรากฏตัวออกมาพร้อมกับสายฟ้าสีดำ เช่นเดียวกับในตอนที่แบร์รี่เชื่อมต่อเข้ากับพลังของ Negative Speed Force สายฟ้าของเขาจากสีเหลือง มันก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสีดำสลับแดงไม่ก็ม่วงในบางครั้ง และเมื่อตัวละครอย่างมีนาเดวอนได้ทำการดูดซับพลังความเร็วด้านลบจากแบร์รี่ไป สายฟ้าของเธอจากสีเหลืองก็ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสีดำปนม่วงด้วยเช่นกัน และหากว่าคอนเซปต์ของ Negative Speed Force จะสลับกับ Speed Force ที่มาของสายฟ้าสีดำที่พวก Negative Speedster ใช้นะครับ มันก็ดูฟังขึ้นเนอะ เพราะว่าสีดำมันคือสิ่งที่อยู่ทางด้านตรงกันข้ามกับสีขาว
Not that guy. These guys!
อย่างไรก็ตามความหมายเกี่ยวกับสายฟ้าของพวก Speedster มันก็ไม่ได้มีถูกระบุเอาไว้เพียงแค่เฉพาะในจักรวาล comic เท่านั้น เพราะในจักรวาลของซีรีส์สุดรักของช่องเรานะครับ อย่าง The Flash ของ CW มันก็ได้มีการบอกความหมายของสีสายฟ้า Speedster เอาไว้ที่ในช่วงแรกมันก็ดูดีแหละ แต่ว่าหลังๆมันเหมือนออกทะเลไปหมดมุกและก็เลยเอามาใช้สำหรับให้แต่ละตัวละครมันมีความ unique เฉพาะตัวซะมากกว่า โดยในจักรวาลซีรีส์สายฟ้าก็จะมีหน้าที่ในการบ่งบอกถึงการเชื่อมต่อกับ Speed Force ของเหล่าบรรดา Speedster แต่มันก็ไม่ได้มีเอาไว้ระบุถึงความเร็วของ Speedster เหมือนกับในจักรวาล comic แต่จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงประเภทของการเชื่อมต่อซะมากกว่า เริ่มต้นจากสีเหลือง Yellow สายฟ้าสีเหลืองเป็นสีที่แสดงถึงการเชื่อมต่อที่บริสุทธิ์เป็นการเชื่อมต่อแบบธรรมชาติกับ Speed Force โดยไม่มีสิ่งใดเจือปน จึงทำให้ Speedster ส่วนใหญ่ที่ได้รับพลังมาตามธรรมชาติอย่างสายฟ้าผ่ากลางหัว โดนสสารมืดชนใส่ โดนเปลี่ยนให้กลายเป็นดักแด้ ย้ำนะครับว่าได้รับพลังมาธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติลงโทษ เอาเป็นว่า Speedster ส่วนใหญ่ที่เป็นตัวหลักภายในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ พวกเขาก็จะมีสายฟ้าเป็นสีนี้กันซะส่วนใหญ่ แม้ว่าบางคนความเข้มความสว่างและก็โทนของมันอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะอยู่ในเฉดของสีเหลือง ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และระยะเวลาในการเชื่อมต่อกับ Speed Force ยิ่งเชื่อมต่อกับ Speed Force นานมากเท่าไหร่สีของสายฟ้ามันก็จะค่อยๆเข้มขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ใดๆเลยก็คือมันจะยังไม่ออกจากโทนสีเหลือง สีต่อมาเลยก็คือสีแดงที่ในช่วงแรกมันจะใช้บ่งบอกการเชื่อมต่อกับความเร็วด้านลบอย่าง Negative Speed Force แต่พักหลังๆนะครับด้วยความที่ว่าถึงแม้จะไม่ได้เชื่อมต่อกับ Negative Speed Force แต่มันก็มี Speedster บางคนที่มีสายฟ้าเป็นสีแดง อย่างเช่น Black Flash Edward Caris หรือแม้แต่ Red Death ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับพลังงานความเร็วด้านลบ แต่ก็มีสายฟ้าเป็นสีแดง ผมก็เลยคิดว่าสายฟ้าสีแดงจริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้บ่งบอกถึงการเชื่อมต่อกับความเร็วด้านลบ แต่มันน่าจะเป็นการบ่งบอกถึงการเชื่อมต่อกับ Speed Force ที่เป็นสาขาย่อย ไม่ก็ Speed Force เทียม Speed Force เกอะไรพวกนี้ซะมากกว่า ที่ไม่ใช่ Speed Force สาขาหลักเหมือนที่พวกแบรี่นะครับที่มีสายฟ้าสีเหลืองใช้กัน เพราะว่ามันมีจุดร่วมหนึ่งอย่างระหว่างตัวละคร Reverse Flash และก็ตัว Red Death ที่ทำให้พวกเราพอคาดการณ์ได้ว่าเพราะอะไรกันนะทำไมพวกเขาถึงมีสายฟ้าสีแดงเหมือนกัน สิ่งนั้นเลยก็คือการที่พวกเขาทั้งสองคนสร้าง Speed Force ของตัวเองขึ้นมานั่นเอง สีต่อมาเลยก็คือสีน้ำเงิน เป็นสีที่บ่งบอกถึงความเร็วที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นความเร็วที่ปนเปื้อน ส่วนใหญ่แล้ว Speedster ที่มีสายฟ้าสีนี้พวกเขาก็จะได้รับพลังมาจากการทดลอง การใช้ยา คือไม่ได้เป็นกรณีแบบธรรมชาติลงโทษที่สายฟ้าผ่ากลางหัว แต่ว่าจะเป็นกรณีที่ลงโทษตัวเองด้วยการใช้ยา มันก็เลยทำให้ถึงแม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้รับพลังมาจาก Speed Force โดยธรรมชาติ แต่ว่าพวกเขาก็จะได้รับพลังความเร็วมา แม้ว่ามันจะเป็นความเร็วที่มาพร้อมกับความเสี่ยง ที่ทำให้เซลล์ของผู้ใช้งานก็จะเสื่อมสภาพลงอย่างรวดเร็วและอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ซึ่งสายฟ้าของ Speedster ที่ได้รับพลังความเร็วมาจากการทดลองด้วยการใช้ยา Velocity แม้ว่าในตอนแรกสายฟ้ามันอาจจะมีสีเหลือง แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปสีของสายฟ้ามันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเฉดไปเรื่อยๆ จนในตอนท้ายที่สุดจากสายฟ้าสีเหลืองบริสุทธิ์มันก็จะเปลี่ยนกลายเป็นสายฟ้าสีน้ำเงินที่ปนเปื้อน เป็นสีสายฟ้าที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ตัวเอกนะ แล้วสีสายฟ้ามันเปลี่ยนกลายเป็นสีน้ำเงิน คุณก็ทำใจรอเอาไว้ได้เลยว่า แกไม่รอดแน่ตัวฉัน ถัดต่อมาเลยก็คือสีขาว สีที่ใน comic มันคือจุดสูงสุดของความเร็วเท่าที่ Speedster คนหนึ่งจะสามารถไปถึงได้ แต่ถ้าว่าในเวอร์ชั่นของซีรีส์สายฟ้าสีขาวมันกลับไม่ได้มีคอนเซปต์อะไรที่ซับซ้อนเลย โดย Speedster คนแรกที่ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับสายฟ้าสีขาวเลยก็คือซาวิทาหรือก็คือร่างต่างเวลาของแบร์รี่ในอนาคตที่ไม่สามารถปกป้องไอริสเอาไว้ได้ ผมให้ทุกคนเดาครับว่าสายฟ้าสีขาวของซาวิทามันเกิดขึ้นมาจากอะไร หากคุณคิดว่ามันเกิดขึ้นมาจากการที่เขามีความเร็วที่โมเทพนะครับผมบอกได้เลยว่าคุณคิดผิด เพราะว่าจริงๆแล้วซาวิทาที่แรกเริ่มเดิมทีก็คือร่างต่างเวลาของแบร์รี่ จริงๆแล้วเจ้าตัวมีสายฟ้าเป็นสีเหลืองบริสุทธิ์เหมือนกับ Speedster ทั่วไป แต่เหตุผลที่ทำให้เขามีสายฟ้าเป็นสีขาวเลยก็คือ ชุดเกราะซาวิทามันมีสีเงินครับ มันก็เลยทำให้ในตอนที่ซาวิทาอยู่ในชุดเกราะสายฟ้าสีเหลืองอันบริสุทธิ์ของเขามันก็ได้ทำการสะท้อนกับสีของชุด มันก็เลยทำให้จากสายฟ้าสีเหลืองมันเปลี่ยนกลายเป็นสายฟ้าสีขาวตามโทนของสีชุดนั่นเอง ไม่เชื่อก็ลองสังเกตดูครับว่าสายฟ้าสีขาวของซาวิทามันจะมาเฉพาะในตอนที่เขาใส่ชุดเกราะเท่านั้น ในตอนที่เขาไม่ได้ใส่ชุดเกราะเขาก็จะมีสายฟ้าเป็นสีเหลือง ส่วน Speedster อีกคนหนึ่งที่มีสายฟ้าเป็นสีขาวเลยก็คือ Godspeed ที่สำหรับรายนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีบอกเหตุผลหรอกว่าทำไมเขาถึงมีสายฟ้าเป็นสีขาวทั้งที่ความเร็วของเขามันเป็นความเร็วที่เกิดขึ้นมาจากการทดลองด้วยการใช้อนุภาคแทคิออนกับ Velocity 9 แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ผมเดาเลยก็คือเขาทำให้สายฟ้าของ Godspeed เป็นสีขาวก็เพื่อให้คนดูสามารถแยกออกได้นะครับเวลาที่มันวิ่งคู่กับแบร์รี่ และล่าสุดใน The Flash Season 9 ก็ดูเหมือนว่า Wally West จะมีสายฟ้าเป็นสีขาวเหมือนกัน แต่เป็นสีขาวได้เพราะอะไรผมเองก็ยังไม่รู้นะ เนื่องจากที่ว่าผมเทซีรีส์เรื่องนี้ไปแล้วไม่ไหวจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็ช่วยเสริมข้อมูลหน่อยนะครับว่าทำไมวอลลี่ถึงมีสายฟ้าเป็นสีขาวได้ใต้คอมเมนต์เลย และสีสุดท้ายที่เราจะมาเจาะลึกกันเลยก็คือสีม่วง ที่มันได้ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นเป็นครั้งแรกผ่านตัวละครที่มีชื่อว่า Accelerated Man จาก Earth 19 และจะปรากฏออกมาอย่างเป็นทางการในจักรวาลหลักของซีรีส์ในตอนที่ไอริสได้รับพลังมาจากแบร์รี่ในช่วงซีซั่น4ซึ่งความหมายของสายฟ้าสีนี้นะครับมันเกิดขึ้นมาจากอะไรเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ผมเดาเลยนะ เขาใส่มาให้มันเข้ากับธีมความเป็น Speedster หญิง เพราะว่านอกจากไอริสแล้วลูกสาวของเธออย่างตัวนอร่าเธอเองก็มีสายฟ้าสีม่วงเหมือนกัน หลักๆมันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสีที่เหลืออยู่ที่ผมไม่ได้พูดออกมา เช่นสีดำในตอนที่แบร์รี่ถูกบลัดเวิร์คเข้าครอบงำ และสีอื่นที่เป็นสีประจำตัวของพลังงานรูปแบบต่างๆที่เป็นพี่น้องกับ Speed Force ที่ผมไม่ได้ยกตัวอย่างพวกสีเหล่านี้ขึ้นมาก็เนื่องจากที่ว่ามันไม่ได้มีการเปิดเผยเลยว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกใช้สีเหล่านี้ ผมก็เลยเดาว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าพวกเขาใส่มาเพื่อใช้สำหรับการแยกโทนของตัวละครแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปคิดมาก โดยที่ในจักรวาลหนังเหตุผลที่สายฟ้าของแบร์รี่หลักเปลี่ยนกลายเป็นสีเหลืองจากสีฟ้าได้นั้นมันจะเป็นเพราะอะไรพวกเราก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อไป ดีไม่ดีเขาอาจจะเล่นมุกเหมือนกับชุดเกราะของซาวิทาก็ได้นะที่จริงๆแล้วอ่ะสายฟ้าของแบร์รี่มันเป็นสีหนึ่งเว้ยแต่พอทำการใส่ชุดแล้วสายฟ้ามันก็เปลี่ยนกลายเป็นอีกสีหนึ่งมันก็ไม่แน่นะ จริงๆ แล้วเรื่องเกี่ยวกับสายฟ้าของพวก Speedster มันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอะไรเลย เพราะถึงแม้ว่าในยุค New 52 เขาจะสร้างคอนเซปต์ออกมาให้มีความน่าสนใจถึงขนาดไหนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วในปัจจุบันก็ดูเหมือนว่าสีสายฟ้าของพวก Speedster เนี่ยมันมีไว้ใช้สำหรับเพื่อสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวละครและแยกตัวละครเวลาที่มันวิ่งคู่กัน ให้คนดูเห็นภาพชัดๆว่าใครเป็นใคร อย่างตัวละครเอเวอรี่โฮ The Flash จากประเทศจีน บางครั้งเธอก็มีสายฟ้าเป็นสีแดง บางครั้งก็สีเหลือง บางครั้งก็มีเป็นสีม่วง กับกรณีของอินเนเทียร่างโคลนของบาร์ตอเลนที่เป็น speedster เพียงแค่คนเดียวเลยมั้งในจักรวาล comic ที่มีสายฟ้าเป็นสีเขียว แม้ว่าจริงๆแล้วพลังของเจ้าตัวมันจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Speed Force เลยก็ตาม ผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วสีของสายฟ้ามันมีเอาไว้เพื่อโชว์เท่ไปงั้นแหละ แล้วพวกคอนเซปต์ต่างๆนานาว่ามันเป็นสีที่บ่งบอกถึงความเร็ว เป็นสีที่บ่งบอกถึงการเชื่อมต่อกับ Speed Force มันน่าจะเป็นสิ่งที่ตามมาทีหลัง คือไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลเอาความเท่ไว้ก่อนเหมือนกับสายฟ้าของเรดเดใน comic ที่นอกจากมันจะมีสีแดงดำแล้วในบางครั้งสายฟ้ามันก็จะมีรูปแบบที่เหมือนกับค้างคาว ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่เกิดขึ้นจากการรวมกันระหว่างแบทแมนและเดอะแฟลชอะเนอะ แล้วทุกคนคิดว่าสรุปแล้วสายฟ้าของพวก speedster มันมีไว้ทำอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ใต้คลิปนี้เลย ผมรออ่านอยู่เช่นเดิม แต่อย่างน้อยการมีสายฟ้ามันก็ทำให้พวกเราได้มีโอกาสได้เห็นซีนการต่อสู้ในตำนานสุด create อย่างซีนนี้ที่แม้แต่จักรวาลหนังก็ไม่สามารถคิดได้ คือสายฟ้าของพวก speedster ในจักรวาลของซีรีส์ในตอนนี้คืออีกนิดนึงแบล็กไลนิ่งกับชาแซมก็ไม่ต้องมีงานทำแล้วอะ นึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึงฮีโร่เวิร์สเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.